โอ้ยไม่มีตัวต่อ อุ้ยแล้วทองเข้าวายสองตัว อุ้ยสวยครับช็อตนี้ ต้องไหลต่อแหละเออ แล้วไหลอีกครับ นี่ไหลเจ แล้วสวยครับ ไหลต่อปะเออไหลมาอีกฮะ แล้วโอ้โหช็อตนี้สวยครับคุณผู้ชม อุ้ย พันสี่ครับช็อตนี้ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะวันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับบับเบิ้ลนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Thai River Wonder นะคุณผู้ชม เป็นเกมของค่าย พี จี Soft อีกเช่นเคยนะครับ เอาละฮะก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ มา มาวันนี้มีทุนอยู่ห้าร้อยบาทนะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาซื้อ free game กันครับ อ่า free game bet ห้าบาท สามร้อยเจ็ดสิบห้า ไปครับลุยเลยฮะ ใช้สี่ตัวแล้ว อืม สิบสองครั้ง ไปครับ ขอเดือดๆเลยนะ นี่เงินทั้งหมดเปลี่ยนเป็นทอง อุ้ยแล้ววายเข้าสามตัวครับช็อตนี้ แล้วเป็นวายต่อยังไหลอยู่ฮะ โอ้ยไม่มีตัวต่อ อุ้ยแล้วทองเข้าวายสองตัว อุ้ยสวยครับช็อตนี้ ต้องไหลต่อแหละเออ แล้วไหลอีกครับ อุ้ยสองร้อยเก้าบาท มามาเริ่มแจกแล้วครับคุณผู้ชม อู้แล้ววายเข้า อุ้ยแล้วไหลสิบต่อ โอ้ถ้าเคลงหน้านี่สวยเลยนะ อือหือไม่มีตัวไหล เออสวยครับ แล้วเป็น วาย ฮะช็อตนี้ไหล J แล้วสวยครับ ไหลต่อปะเออไหลมาอีกฮะ แล้วโอ้โหช็อตนี้สวยครับคุณผู้ชม อุ้ย พันสี่ครับช็อตนี้ แตกเมื่อกี้อะไรกระเทียมปะสวยจัดเลย ไม่ใช่กระเทียมเขาเรียกว่าอะไรนะพริกไทยเออ ใช่วะ มะนาวหรือเปล่า <laughs> เขียวๆเนี่ย โอ้เอาเรื่องจัด ซื้อฟรีเกมรอบเดียว คุ้มเลยคุณผู้ชม เอาอย่างนี้ก็ต้องเพิ่มเบ็ดแล้วเด็กครับ อีกสักรอบปะล่ะ ซื้ออีกสักรอบปะล่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ไปเลยดีกว่า ขอแบบเมื่อกี้เลยนะ แตกเดือดๆอะ สี่ตัว ขอห้าตัวก็ไม่ได้เนาะ บายครับ มาถึงก็วายเข้าเลยแล้วยังไหลอยู่ครับ ต่อปะเออ เจลงกลางมา โอ้ยเจไม่ลงช่องนี้ สวย ไหลมาอีกโอ้โห แต่รอบนี้วายไม่เข้าเลยว่ะคุณผู้ชม อู้ย สวยครับ แล้วเป็นวายสองตัวยังไง สวยฮะช็อตนี้ วายสามครับ เออ ขอไหลอีก สวยหืมสวยจัด ยังไหลอยู่ครับ วายลงมาดิ เออ ขอต่อเนื่องหืมเท่าไหร่ฮะ สามพันห้าร้อยสามสิบเก้า คูณสิบสองคุณผู้ชม เอาเรื่องจัด โอ้ซื้อสองรอบโคตรคุ้มเลยฟรีเกมเกมเนี้ย ไหลดีจัด วายเข้าดีด้วยนะพูดถึงอ่ะ อุ้ยสามพันหกครับ หลอมๆฮะรับทรัพย์แบบจุกๆ ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ยจริงๆนะเกมเนี้ย แทบไม่ต้องทำอะไรเลย ซื้อฟรีเกมสองรอบ อุ้ยแล้วลุ้นฟรีเกม แล้วได้ลุ้นฟรีเกมคุณผู้ชม และเข้าด้วยครับ โอ้ย แล้วเข้าด้วยฮะช็อตนี้ bet สิบบาท ห้าตัวครับ มา คลิปยาวหน่อยนะครับ รอบนี้ คลิปจะยาวหน่อยละกันนะ อือหือ มาไหลมา ไม่เป็นไร เออ ไหลมา สวยครับ อ่า แล้ววายเข้าช็อตนี้ยังไง ยังต่อปะเออ ไหลไปอีก สวยครับหูยสิบ แล้วไหลเจต่อ เท่าไหร่ฮะ สองร้อยห้าสิบโอเค หลอมๆครับ เออ ถ้าคิวลงหน้านี่ไหลต่อครับ คูณสิบแล้วครับตอนนี้ เออหูยแล้วสิบเข้าพอดี สวยจัด ไหลต่อครับ อุ้ยแล้วเป็นวาย อุ้ยยาวๆฮะช็อตนี้ คูณสิบสี่ แปดร้อยห้าสิบครับ เอาเรื่อง เออ ตัวแพงซะด้วย สี่ร้อยโหบอกเลยช็อตนี้เท่าไหร่นะ คิดดูดิว่าจะคูณเท่าไหร่ โอ้ย ตัวแพงอีกแล้วครับ สองร้อยสี่สิบสาม ไหลมา โอ้โห อันนี้คือแบบสุดๆเลยเกมเนี้ย โอ้โหพันไม้พันแปดอะคุณผู้ชม โอ้ย หลอมๆอะทุนห้าร้อย กำไรหกพันเน้นๆครับ เน้นๆนะคุณผู้ชม ไปแล้ว พอละ พอใจครับวันนี้ เอาละครับ ผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ